สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีความเป็นห่วง เอฟ ซี แฟนคลับและแม่ๆทุกๆท่าน กลัวถูกหลอกนะครับ จะตัดสินใจอะไรดูให้ดีก่อนนะครับ อย่าหลงเชื่อกับเฟซปลอม น้องลีโอมีโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเตือนทุกๆท่านดังนี้นะครับ แจ้งเตือนแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้มีเฟซปลอมแอบอ้างใช้ชื่อน้องลีโออธิปอย่างมากมายน้องลีโอไม่เคยขอ add เฟซใครก่อน และไม่ทักหาใครก่อนนะครับ น้องลีโอมีแฟนเพจชื่อน้องลีโอไมค์หมดหนี้และเฟซส่วนตัวชื่ออธิปโซดา ถ้าเฟซปลอมไปขอแม่ๆเป็นเพื่อน หรือหลอกให้แม่ๆโอนเงินไป ในชื่อที่ไม่ใช่แม่เพนแม่น้องลีโอนั่นคือมิจฉาชีพนะครับ หรือการหลอกแบบวิธีอื่นทำให้แม่ๆสูญเงินฟรีๆไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกอย่าหลงเชื่อนะครับ แม่ๆมีอะไรแจ้งแอดมินประกบแม่เพนก่อนนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากน้องลีโอ ระวังกันด้วยนะ ฝากแชร์ด้วยนะครับ แม่เพนแม่น้องลีโอ ประกบสิรินาถ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทุกๆท่าน จะทำอะไรต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ